ฮะ ดูที่กี่โมงแล้วเนี่ย ไปไหนอีกล่ะลูก ป้าจะไปแล้วนะ ไปแล้วนะ เอาเข้าไปตรงนี้ ให้น้องนั่งตรงกลาง เก่งมากเลย ไม่ได้จับยาย ไอรินมาถ่ายรูปก่อนไหม ตา ไม่เอาเดี๋ยว
ทุกที่ที่บริเวณนี้นะคะ ถ้าจะไม่มีต้นหญ้าก็คือบริเวณต้นไม้ ตรงต้นมะม่วงนี่นะคะก็คือจะเว้นวงไว้ที่เหลือก็จะเป็นหญ้าทั้งหมดเลยทุกๆสายพันธุ์ ที่ไม่เป็นพิษไม่เป็นภัยหรือเป็นศัตรูที่ร้ายแรงกับ ต้นไม้นะคะ ก็คือวิธีคลุมดินชนิดหนึ่งเพื่อรักษาความชื้นของหน้าดินไว้ นี่คือ วิถีชีวิตของพ่อหลวงของเรานะคะ ที่ท่านทำให้ลูกหลานดู นี่ก็จะเป็นหญ้า สมัยเด็กๆนี่จำได้ว่าหญ้าพวกนี้คือไว้ตกปลาตะเพียนเลยนะ เนี่ย ดอกเขาก็จะร่วง แล้วก็ เยอะขึ้นอีก นี่เป็นอุโมงค์ผักนะคะ นี่ มีมะระขี้นกด้วย เห็นไหม ลูกใหญ่เชียว ก็เป็น บวบ บวบเหลี่ยมบวบงู นี่นะคะแล้วแสงหน่อยนึงก็จะเป็น อันนั้นก็จะเป็นฟักทอง ที่ว่าดอกฟักทองนะฟักทองค่ะ เห็นไหมเหลืองๆ ก็ติดลูกแล้ว ที่นี่ก็คือมีแมลงเยอะ มีเต่าทองด้วยไหมคะ แมลงพวกนี้ก็จะช่วยกันผสมเกสรนะคะ เป็นธรรมชาติ ก็จะ ไม่ต้องใช้สารเคมีใดๆ แล้วว่าก่อนหน้านี้คงจะต้องสวยมาก เพราะตอนนี้ก็คือต้นเขาก็จะเริ่มล้างๆแล้ว อันนี้ก็คือบวบ อันนี้บวบอะไรนะจำไม่ได้จำชื่อไม่ได้ ต้นใหญ่มาก อุ้ยมีถั่วพูด้วยค่ะ นี่ มีถั่วพูด้วย เห็นไหมคะ มีถั่วพูด้วยงามมากเลยค่ะเนี่ย แล้วทั้งหมดก็จะเป็นพืชคลุมดินหมดเลยนะคะ เป็นหญ้าคลุมดิน หญ้าแห้วหมู หญ้าต่างๆ เนี่ยค่ะ สวยจังเลย นก มีนกเขาด้วย นกเขาตัวน้อย บ่งบอกว่าตรงนี้ไม่มีสารเคมีหรือสารพิษ จะมีสัตว์ มีแมลง มีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ ถ้าตรงไหนมีสารพิษสารเคมี สัตว์ต่างๆ ผีเสื้ออะไรเงี้ยก็จะไม่เห็นเลยนะคะ นี่คือเราเห็น สัตว์ เล็กสัตว์น้อยที่มาอิงอาศัยความร่มความอะไร นี่ดอกมาเริ่มเลย กำลังมีผึ้งตอมเกสรอยู่กำลังผสมเกสรอยู่นะคะ ฟักทอง ยาวไปนู่นเลย นี่ค่ะ อันนี้ก็มีถั่วฝักยาวด้วยนะคะเนี่ย นี่ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวด้วยค่ะ นี่ดอกถั่วฝักยาว ตอนนี้เริ่มแก่แล้วก็ต้องเก็บเม็ดพันธุ์ไว้ นี่บวบลูกเล็ก สวยจังเลย ทางนู้นก็จะมีสวนข้าวโพด นี่ก็คือจะปลูกทุกอย่างรวมๆกันเลยนะคะ ไม่ได้ปลูกพืชเชิงเดียว หรือเชิงเดี่ยว แล้วก็เป็นพืชล้มลุกที่ปลูกได้หลายสายพันธุ์ใน เนี่ย ในเขาเรียกว่าอะไร ในกระบะ ในอิฐบล็อก 6 ก้อนเนี่ยสามารถ ปลูกผักได้หลายอย่าง อิฐบล็อกนี้ก็จะมีถั่วฝักยาว อันนี้คือถั่วฝักยาว ถั่วพู แล้วก็บวบเหลี่ยม เนี่ยค่ะ ไม่ได้พืชแบบปลูกแบบ หลุมไหนก็มีพืชอันเดียวไม่ใช่นะคะ คือปลูกแบบ ให้ประหยัดเนื้อที่ให้ประหยัดพื้นที่ที่สุดเลย เฮ้ย ลูกใหญ่มาก สุดแล้วก็จะเป็น ไร่ข้าวโพดละ เราก็จะเป็นไร่ข้าวโพดละ นี่ มันจะย้อนแสงนิดนึง นะคะปลูกในหลุมเดียวกันก็จะปลูกได้พืชได้หลายอย่าง ฟักทองได้หมดเลย และหญ้าก็ไม่ถอนทิ้งไม่อะไร ไม่ตัดทิ้งก็คือให้เป็นคลุมดินไปเลย นะคะ อันนี้ต้นนิดเดียวมีลูกแล้วค่ะ ฟักทอง มีลูกแล้ว อ๋อ นี่เกิดจากการที่เขาตัดใหม่อีกครั้งให้เขาแตกยอดใหม่มั้งคะเนี่ย หรือไม่ก็จะเป็นกิ่งย่อยของเขา กิ่งเมนเขาจะเป็นกิ่งนี้ จะกิ่งใหญ่ มีเสียงจิ้งหรีดด้วย ห้องน้ำก็กว้างขวางสะอาดมากเลยค่ะ ถ้าใครมาเที่ยวนี่ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ห้องน้ำก็สะอาดมาก